สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้คุยกันกับพี่สมครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันคืนวันที่ 1เลขออกแล้วล่ะเราจังฝัน บัดนี้เราก็เลยมาบอกสู่ฟังตื่นเช้ามาเราก็เลยจุดธูปขอโชคตาไข่ครับ เพิ่นก็มีไอ้ไข่อยู่บ้านเพิ่นคือกัน เพิ่นก็เป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาไอ้ไข่ ศรัทธาแห้งแล้วก็ศรัทธาหลวงปู่คือกัน ความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขมันสิมาตัวใดเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟังเพิ่นจุดธูปเลยตัวใดเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง ก็ลองฟังเบิ่งงวดวันที่16พฤศจิกายน68เบิ่งไหวฟังไหวเป็นแนวทาง จังใดก็ให้ทุกคน ได้มารับโชคไปนำกันงวดที่แล้วบ่าวหน่องก็ดีใจกับคนที่ได้โชคเนาะ เลขอาจารย์นิรนามเลข ฟังเล่าวเพิ่นก็เข้า78เนาะครับเนาะ78เลขอาจารย์นิรนามก็เข้าทั้ง78แล้วก็ทั้ง89บางคนก็ถือเลข ถามบ่าวหน่องก็ถามเพิ่นว่าถือเลขอยู่บ่ ถืออยู่ ถือ89ถือ8998เพราะว่าเพิ่นซื้อเลขรถตะไคร้189แล้วก็ซื้อเลขถูกตะไคร้เลขถูกตะไคร้279เนาะ279ยังบ่ออก279กับ44เลขยังบ่ออก เพิ่นว่าไปถ้าตามงวดหน้า ยังบ่ถิ่มเพิ่นว่ายังบ่ถิ่มเลขตะไคร้เพราะว่า เลขตะไคร้กับเลขปูนี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ถิ่มเพิ่นสิซื้อไว้ จนกว่ามันสิออกเพิ่นว่าซี่นะ บ่าวน้องก็ดีใจกับคนที่ได้โชคแล้วก็ดีใจกับพี่สมนำที่เพิ่นได้โชคเนาะครับเนาะ ในความฝันเพิ่นน่ะเพิ่นก็ฝันบ่ได้หลายดอก แต่เพิ่นบอกว่า ให้แปลฝันให้เพิ่นนำ นะครับเนาะให้แปลฝันให้เพิ่นนำเพิ่นฝันว่าอันตาไคร้ เอาสร้อยมาให้เพิ่น เอาสร้อยมาให้เพิ่น2เส้น เอาแหวนมาให้เพิ่น2วงในฝันน่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นบ่อยากแปลเลขเองเพิ่นอยากให้ FC บ่าวหน่องแปลให้เพิ่นว่าจังซี่นะ ลองแปลเพิ่นเนี่ยนะครับเด้อเพิ่นก็เว้าฝันแค่นี้ละแล้วเพิ่นก็ตื่นขึ้นมาเพิ่นก็มาจุดธูปเพิ่นก็มาถวายน้ำถวาย ขนมไอ้ไข่แล้วก็ มาจุดธูป นะครับเนาะ แปลฝันให้เพิ่นเนี่ยนะครับเด้อเพิ่นฝันว่าไอ้ไข่เอาสร้อยมาให้เพิ่น2เส้น เอาแหวนมาให้เพิ่น2วง อย่าลืม มาแปลเลขให้พี่สมนำเนี่ยนะครับเด้องวดวันที่16พฤศจิกายน68แปลแล้วผู้ใดแปลแล้วก็อย่าลืมซื้อไว้นำแน่ล่ะ เพราะว่า เพิ่นอยากให้ FC แปลให้ นะครับเนาะ จังใดก็ลองแปลให้เพิ่นแหน่ บัดนี้บ่าวหลงก็เลยว่า ไอ้ไข่อันนั้น เอาสร้อยเอาแหวนมาให้อยู่ไส เพิ่นว่าเอามาให้อยู่บ้านนะครับเนาะ เอามาให้อยู่บ้าน บ้านเลขที่อันของพี่สมนะครับ บ้านเลขที่ 197 นี่คือบ้านเลขที่พี่สม 197 นี่คือบ้านเลขที่นะครับเนาะ ก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง มักบ่มักเลขธูปของเพิ่น ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ ขอโทษครับ เลขธูปของเพิ่นนะครับ จุดขอไอ้ไข่ 430 ครับ 430 นี่คือเลขธูปครับ เลขธูปที่เพิ่นจุดขอไอ้ไข่ 430 มักบ่มักกะลองพิจารณาเอา เพิ่นบอกว่าเลขมันอาจจะดูไม่สวย แต่ว่าอย่าประมาท เลขบ่งามอาจสิมาได้ เอาไว้แต่ซื้อเลขรายวันก็ได้ เอาไว้แต่ซื้อเลขเพื่อนบ้านก็ได้ เพื่อมาลองเบิ่งนะครับเด้อ อย่าลืมเข้ามาแปลฝันให้เพิ่นนำแน่ล่ะ แปลฝันแล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่นสิเข้ามาเบิ่ง แต่บ่าวหน่องก็สิเข้ามาแคปเบิ่งคือกัน มาไล่เบิ่งว่าผู้ใดแปลได้แบบใด สร้อยทองนะครับ สร้อยทองสองเส้น แหวนสองวงนะครับ ในฝันเพิ่น เพิ่นก็บอกสั้นๆ ได้ละ เพิ่นก็เลยเสือออกมา เพิ่นก็เลยมาจุดธูป เลขธูป 430 บ้านเลขที่ 197 บ้านเลขที่ 197 ก็ลองแปลมาเบิ่ง แล้วก็ถ้าผู้ใดมักเลขของเพิ่นตัวใด ก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ครับ ผู้ใดก็บอกบ่ได้ว่าเลขมันสิมาตัวใด แม่นบ่ ยังว่าเลขติดเบิ้ลนี่ ติดเบิ้ลติดหามนี่ สามตัวนี่ อยากจะถืกยากเด้บางเทื่อ แต่ว่าก็ยังมีให้ถืก ยังมีให้เห็นอยู่ เดี๋ยวพี่นางฝัน หรือว่าผู้ใดฝัน หลายๆ คน ผู้ใดฝันแม่นๆ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ บางคนก็ให้เลขมา เลขก็ยังบ่ถืก เลขยังบ่เข้า ก็ยังมีคือกัน แต่ก็ยังสู้กันต่อไป เป็นกำลังใจให้กันครับ เพราะว่าหยัง เรื่องแบบนี้เนาะ คำว่าเสี่ยงโชคครับ คำว่าเสี่ยงโชคนี่มันคือการลงทุนอีกแบบหนึ่งคือกันเด้ แม่นบ่ ผู้บ่ถืกอะ บ่ถืกเอาซะเลยก็มีคือกัน คนถืกก็ถืกอยู่บ่อยๆ ก็มีคือกันครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความมัก คือบ่าวหน่องเนี่ยมักแฮง ถืกบ่ถืกก็สิซื้อนะ คนมันมักเนาะ จักสิว่าจั่งใด ผู้ใดมักก็แสดงว่าเฮาหัวใจเดียวกันครับ และก็สู้นำกันไปคือเก่านะครับเนาะ เอางวดนี้ ผู้ใดมีเลข ผู้ใดมีฝัน อยากมาเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องยินดีนะครับ จะโทรมาก็ได้ หรือจะ ไอ้ทักไลน์มาก็ได้ ถ้าผู้ใดบ่มีทันมีไลน์บ่าวหน่องเนาะ FC ใหม่บ่ทันมีไลน์บ่าวหน่องก็สแกน QR code อยู่หน้าจอแล้วก็ ID ไลน์บ่าวหน่องก็ขึ้นให้แล้วนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดมีเลขผู้ใดมีฝันหรือว่าผู้ใด ได้อิหยังมากระซังถ้าเป็นตัวเลขขอเป็นตัวเลขของเจ้าของนะครับ ขอเป็นตัวเลขของเราเองนะครับอย่าไปเอาเลขของผู้อื่นมาเด้อ เอาเลขของเจ้าของ แต่ถ้าเลขผู้อื่นส่งก็ได้อยู่แต่ว่าบ่าวหน่องก็สิบ่ได้เอามาเว้าลงช่อง ถ้าเป็นเลขฝันเจ้าของหรือว่าเป็นเลขของเจ้าของนะ บ่าวหน่องจะเอามา เว้าลงช่องให้ เพื่อจะเผยแพร่ให้ทุกคนได้ เห็นได้ฟังไปนำกันนะครับเนาะงวดนี้สู้กันไหมครับผม แต่ว่า เลขต่องวดของบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ยังบ่ทันได้ให้นะครับเนาะหลายคนก็เริ่มทักมาแล้วล่ะว่าเลขต่องวดบ่าวหน่องบ่าวหน่องใช้ตัวใดเพราะว่าเลขต่องวดบ่าวหน่องงวดที่แล้วบ่าวหน่องให้128 728หลายคนก็ถือนำเพิ่นก็เลยถามมาว่าเลขต่องวดบ่าวหน่องสิให้เมื่อใด ก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงให้เบิ่งนะครับเลขต่องวดของบ่าวหน่องงวดที่แล้ว128 728เพิ่นก็ซื้อ17 28 78เพิ่นก็ซื้อเอาแล้วก็ หลายคนก็แตกหลายคนก็บ่แตก ก็จักสิว่าจังได แต่ก็สู้กันต่อไปคือเก่า งวดนี้16พฤศจิกาเฮามารับโชคไปนำกันคิดสิไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ เป็นเพียงแนวทางบ่าวหน่องก็บ่ได้การันตีดอกว่าเลขมันสิมาตัวนี้ตัวนี้ แต่แนวทางให้ทุกคนได้พิจารณาเอา โชคดวงของแต่ละคนบ่คือกันครับบางคนอาจจะเห็นเลขแต่บ่ซื้อ บางคน เห็นแล้วปุ๊บซื้อปั๊บ มีโชคปุ๊บ ก็มีคือกัน สู้กันต่อไปครับผมศรัทธามีบารมีเกิด16พฤศจิกายน68สวัสดีครับ